ค่ะวันนี้ก็จะพามาตัดแต่งต้น Mexican Bush นะ ตอนนี้ดอกเขาก็โรยไปแล้วนะคะ เป็นช่วงฤดูหนาวตอนปลายแล้วนะ สังเกตว่าจะเห็นใบใหม่ๆ เห็นไหมคะตรงนี้ นี่ไง อยู่ข้างล่าง ใบใหม่ๆเขาก็แตกออกมาแล้ว ดังนั้นวันนี้เราก็จะพามาตัดแต่งเนาะ กิ่งพวกนี้จะตัดให้สั้นเลยก็ได้นะ หรือว่าจะให้เหลือประมาณนี้ก็ได้เห็นไหมใบใหม่ๆ ใบใหม่ๆก็แตกออกมาตรงนี้เห็นไหมคะ นี่ไงใบใหม่ๆ แตกมาตรงนี้ จะตัดขนาดนี้ก็ได้ครึ่งหนึ่งก็ได้นะ หรือว่าจะตัดให้สั้นเลยก็ได้ เอาละค่ะ มาตัดพร้อมๆกันเลย นี่นะสวีทพีนี่เนี่ย ตัดทิ้ง นี่ก็ตัด ตัดออกไปเลย โอ้ยกิ่งแบบนี้ก็ไปปักชำได้นะเห็นไหมคะ กิ่งแห้งแล้วเห็นไหม แบบนี้ก็ตัด ตัดตรงโคนเลย อ่า ตัดไปเลย ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนเสร็จ ตัดแต่งเสร็จก็จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคน เห็นไหมเราก็เหลือกิ่งนี้ไว้นะ เราเห็นสีเขียวๆอยู่ก็เลยจะเก็บเขาไว้นะคะ ส่วนกิ่งอื่นๆก็ตัดให้สั้นเลย จะเห็นได้ว่ามีกิ่งใหม่ๆนะคะ แตกออกมาเต็มเลย พอเขาโดนแดดจัดๆนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นสูง สูงเลยนะคะ สองเมตร ก็จะประมาณนี้เลยนะ ง่ายเลยค่ะ ไม่ยาก ส่วนพวกนี้นะคะ อย่างนี้ก็เอาไปปักชำได้นะ นี่ เห็นไหม เอาไปปักชำนะคะ ลงดิน ค่ะตัดแต่ง Mexican bush sage เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เราก็จะพาไปตัดแต่งต้นกระเพราแดงเลยนะ ทางนู้นเห็นไหม อยู่ตรงนี้ ดอกเขาก็เริ่มโรยแล้วนะคะ ก็ตัดแต่งให้ทันช่วงสปริงนะคะ เห็นไหมคะ ต้นกระเพราเริ่มแห้งแล้ว ก็จะพามาตัดแต่งกันนะ นี่นะคะ หน้าหนาวแล้ว ดอกเขาก็จะไม่ค่อยสวย แล้วก็ใบด้านล่างก็ไม่ค่อยโดนแดดนะ เราก็จะตัดเลย ตรงนี้ก่อนนะ ตัดให้สั้นเลยนะคะ นี่ไงเห็นไหม เห็น เห็นดอกใหม่ๆแตกมาใช่ไหม แล้วก็ตัด ตัดครึ่งหนึ่งเลย ครึ่งหนึ่งแบบนี้ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็ ก็ตัดไปเลยนะ ดู ดูด้วยนะคะว่ามีใบ ใบแตกมาตรงไหน อย่างเช่นตรงนี้เราก็ตัดตรงนี้ออก อืม เห็นไหม ใบ ใบนี้มันก็แตกใหม่ออกมา ทางนี้เหมือนกันนะคะ อันไหนไม่สวยก็ตัดทิ้ง อันนี้เหมือนกัน เห็นไหมใบนี้ ใบเล็กๆตรงนี้ ตัดตรงนี้เลยก็ได้ หรือว่า หรือว่าจะตัดตรงนี้ก็ได้ เลือกตัดตรงนี้แล้วกันเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ตัด ตัดไปแล้วนะ ฝั่งนี้เห็นไหม อันไหนไม่สวยก็ตัดทิ้งเลย เช่นตรงนี้ มันแห้งใช่ไหมคะ แห้งเราก็จะตัด กิ่งเล็กๆก็ไม่เอานะ ตัดทิ้ง เช่นนี้เห็นไหม เขาจะแตก แตกกิ่งใหม่ตรงนี้ แล้วก็ตัดทิ้งเลยตรงนี้ อันนี้ก็เอาออก ก็จะประมาณนี้นะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนจนเสร็จเลย ทำได้แป๊บเดียวนะคะ ฝนก็ลงเม็ดแล้วนะ ฟ้านี่คือเปลี่ยนเป็นมืด จะดำเลยนะคะ ฟ้าครึ้มนะคะ ฝน ฝนตกนะ เอามาหลบฝนก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวไปตัดต่อให้เสร็จ ก็ตัดต้นกะเพรานะคะ อยู่ตรงนู้น ตัดไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ แต่ยังไม่เสร็จดีเนาะ ค่ะทุกคนตัดเสร็จก็จะได้รูปร่างลักษณะประมาณนี้นะคะ ก็โล่งเลย ก็ไม่ต้องเป็นกังวลนะ เดี๋ยวช่วงร้อนขึ้นนะคะ เขาก็จะแตกกิ่งก้านสาขาออกมาใหม่ แล้วก็ใหญ่กว่าเดิมอีก